กดตรงนี้ลูก อ่ากดเลย ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ เออ นั่นแหละกด นั่น ว้า นั่น อืม มีตาเดียวเห็นไหม มีฟันซี่เดียวด้วย อ๋อ อย่า ไปดูอันใหม่ใช่ไหม
Ja. Det var ni.
สวัสดีจ้า มาผมมาพอกับแม่เอ็มมาอีกแล้วนะจ้า เมื่อวานนี่ก็พาไปเบิ่งเขาเจ้าตกแต่งวันฮาโลวีนนี่ไงมันทางนี้อ่ะ ข้างหลังนะลูก น้องกลัวเมื่อกี้เนี่ยอันนั้น
Du så at Filippa blinka sånn, bare sånn. Er du redd? Og er du redd?
น้องกลัวไหม
Er han bestevennen din? Er han best...
อันนี้ก็ มื้อนี้พามาเบิ่งเข้าเจ้า เตรียมของมาตกแต่งวันคริสต์มาสแล้วก็ วันฮาโลวีนนะจ๊ะ ใกล้เข้ามาแต่ว่า
Men den er god.
วันฮาโลวีนจะถึงก่อนคริสต์มาสนะจ๊ะ
Så begynner
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว ลองทีอ่า ตั้งกล้องถือกล้องไม่เลยจ้ะแบบว่าบสั่นว่าซ่านเพิ่นว่ากันสะเทือนจังแม่นบ่แม่นแม่มาก็ซื้อมาเมื่อวานหาคนใส่ลองเบิ่งจ้ะ จะเกี่ยวกับคริสต์มาสเบิดอยู่พุ่น ขนมนมเนย เนี่ย มา อ้อยต้นคริสต์มาสแล้วเราผูกใส่ของขวัญเนาะจ้ะแบบนี้ ก็ได้ผูกใส่ของขวัญ
Och
อืม
Så fin är den.
ฟิน ช่วย เรา
Och så här.
ใกล้คริสต์มาสแล้วก็ สีแดงเยอะมากเลย เสื้อผ้าเกี่ยวกับ เสื้อคริสต์มาส เห็นไหมจ๊ะ เสื้อใส่วันคริสต์มาสเนี่ยโอ้ยสวยงาม สีแดงสีเขียวถุงเท้าคริสต์มาสหมวกคริสต์มาสตุ้มหูเนี่ยแม่มาเสียเงินซื้อทุกปีจ้ะ ตุ้มหูคริสต์มาส ใส่ งามๆตอนรับคริสต์มาสอันนี้ก็ ไฟคริสต์มาสตกแต่เนี่ยตุ้มหูนี่คริสต์มาสสร้อยคริสต์มาส <laughs> ใช่ไหม ใช่ไหมอีล่าเนี่ยชุด ชุดซันตาคลอส เอาของขวัญมาให้เด็กน้อย หาที่กดไม่ใช่อะไร หาที่กดฟังเสียงแล้วจ้ะ นี่นะกระโหลก ห่อนี้ ร้อยโคนจ้ะ ประมาณสามร้อยยี่สิบบาทบ้านเรา กล่องห่อนี่ อันนี้ก็เป็นเทียนจ้ะ เทียนจุด โอ้ยถ่านมันเบิดแล้ว แบตเตอรี่เบิด กดบ่ได้ เดี๋ยวก็จะพาสาวๆไปกินไอศครีมจ้า พาเด็กน้อยไปกินไอศครีมร้านมิกก่อน
Vi skal også.
<laughs> อันนี้พาเด็กๆมากินไอศครีมนี่ แม่ฟิลิปป่าเลี้ยงเด้อ บอกว่าพาพี่อีเลียนากับพี่เอมม่ามากินไอศครีมด้วยนะจันฟิลิปป่ามาก็จ้องใหญ่เลยจ้ะว่า เมื่อไหร่จะได้ เมื่อไหร่จะได้ ไปไปมามาฟิลิปป่าได้คนสุดท้ายเลยจ้ะ อ่า ส่วนพี่เอมม่ากับพี่อีเลียนา เอารสช็อกโกแลตรสอะไรจำไม่ได้จ้ะ แต่ฟิลิปป่าจะชอบเป็นรสที่มันเปรี้ยวๆนะจะเป็นสตรอเบอรี่ เป็นมะม่วงอะไรประมาณนี้จ้ะ ที่เป็นรสผลไม้ที่มันเปรี้ยวหวานๆสดชื่นนะจ๊ะ
Jag får man gå så.
อืมอืมกินเลยลูกนะมันจะหกมันจะหก
Nu är det kakao eller vi
ข้างนอกฝนตกเย็นๆจ้ะ แต่ว่าเด็กน้อยก็กินไอศครีมเหมือนเดิมเพราะนั่งกินข้างใน
I like the funny voice. Jeg vet ikke hva jeg da. Sånn det var. I like the funny
ข้างนอกก็ฝนตกหนาวจ้ะ แต่ถึงน้อยก็ไม่หวั่น กินไอศครีมเสร็จแล้วบัดนี้สิพากันไปซื้ออันบักฟักทองด้วยจ้ะฟักทองฝรั่งเอาไว้แกะเอาไว้แกะอัน วันอาทิตย์นี่จะเอาไว้แกะสำหรับต้อนรับฮาโลวีนเนาะจ้ะเนาะส่วนเอมม่ากับอีเลนาไปรออยู่ร้านแล้วจ้ะ มันจะลงกันกับของป้าเข็มนะเลีย
Bam.
มาถึงบ้านแล้วจ้า ไอ้อันนี้ไม่เอาลงจากรถด้วยจ้าเพราะว่าหยัง ห้าหน่วยนี้จะไปแกะสลักบ้านน้ำหวานจ้ะแม่ของฟิลิปปาตัวเล็กๆนี่แหละพาเด็กทำกิจกรรมฮาโลวีนเนาะจ้ะ ห้าหมากไม่เอาไปเอาไว้ในรถนี่แหละจ้ะเอาแต่ของที่ซื้อ เอาขึ้นไปนะเนี่ย เข้ามาทางในแล้วกันที่แกงอันนี้จ้ะ แกงเฮ็ดที่ไปหามือมือก่อนนะจ้ะว่ามันเมื่อวานหามือก่อนแล้วก็หนึ่งตอนนี้กำลังหนึ่งข้าวเหนียวจะแกงเฮ็ดจ้ะ ถ้ารอกินแกงเฮ็ดน้ำกันเด้อ ก่อนจะแกงเห็ดก็กับเข่าวก่อนเด้อจ้ะ กับเข่าวรู้จักไม่สวยข้าวนะ กลับไปกลับมาเข้ามาจ้ะ หนึ่งบ่ดนจ้ะ ห้าหกนาทีก็ได้กินแล้ว สวยข่าวแบบง่ายๆจ้ะง่ายๆเลย บ่แชะคือเก่าจ้ะกินได้คือเก่า อันนี้วันที่แม่เอม่าไปหาเห็ดเนาะจ้ะแต่ว่าไม่ได้ต้มแล้วมาต้มวันที่สองนะจ้ะกลัวเห็ดเน่าไม่รู้จะตากจะตากแห้งก็ขี้เกียจยักเลยต้มไว้จะแกงก็เลยถ่ายคลิปไว้ด้วยจ้าเนี่ยเกือบเต็มหม้อพอมันสุกจริงๆแล้วก็ได้ไม่ถึงครึ่งหม้อแต่จะได้น้อยเดียวเอง นี่เลยจ้ะต้มแล้วก็ได้เท่านี้แม่เอม่าก็ล้างก่อนต้มต้มเสร็จก็ล้างอีกเลยจ้ะ แล้วค่อยจะมาแกงต่อไปก็จะไปดูวิธีการแกงด้วยจ้า หมูก็สุกแล้วล่ะปลาหมึกก็เกินสุกแล้ว ไปร้านเวียดนามมาเนาะจ้ะเวียดไทย ไปปักเอ็นอีตูเนาะ ใบแมงลักมาถุงหนึ่ง กินไปกับน้ำกินไปแล้วจ้ะอันนี้เหลือ เอาว่าไว้ใส่แกงเห็ดนี่แหละจ้ะขั้นกินเบิดก็เบิดเลยแหละนี่ไว้ใส่แกงเห็ด โอ้ยตาแซ่บนะจ้ะ ไม้ไม้ไปกินน้ำกันมาเนี่ย เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วเสร็จแล้วมากินแล้วนี่ นี่กระดูกหมูหอมๆนัวๆน้ำละจ้ะ แต่ผักอีตูสุดได้เวลากินแล้ว ลูกผัวบ่กินน้ำดอกเขาบ่มักเห็ด อืม แซ่บจ้ะนัวแต่ว่าอย่างที่บอกแหละ เห็ดตัวนี้แม่มากบ่ค่อยมัก อันนี้เจ้าเฮ็ดจังไดบ่ได้ตากแห้ง ก็เลยเอามาแกงแหละ เหลือจากซุป ซุปกับหมูกินมื้อนั้น เห็ดอันนี้เรียกว่าเห็ด มันปู คาน้ำตาลเนาะจ้ะเห็ด เห็ดรักคันทะเลน อืมเผ็ดสะใจ หนวดปลาหมึกแห้ง มีลูกดูดน้ำเด้ หากบ่กินเนาะ บ่กินข้าวบ่หยัง กินไปแล้วอยากช่วยเขาซุป กินกับอย่างอื่นไปแล้ววันนี้ก็เลยมาซด แกงเห็ดโชว์ให้เบิ่งซื่อ อย่างที่บอกเห็ดตัวนี้แม่เอ็มม่าบ่ค่อยมักปานใดจ้ะ คือกินได้ แต่ก็ไม่ค่อยชอบใช่ไหม กินต่อกันด้วยจ้ะขอบคุณด้วยจ้ะที่เข้ามาเบิ่งสวัสดีจ้าบ๊ายบาย